สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะเข้าสวนมาดูแลต้นบอนสีของเรากันค่ะ วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยให้เขากันค่ะ บอนสีนี่เราก็จะปลูกพันธุ์แบบบ้านๆค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ค่ะ ไม่ว่าเราจะปลูกบอนสีที่มีราคาแพงหรือราคาถูกเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาค่ะ บอนสีเขาก็จะไม่ชอบปุ๋ยเคมีสักเท่าไหร่ค่ะ วันนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยแบบธรรมชาติให้เขาค่ะ เราจะใส่ปุ๋ยแบบที่เขาชอบโต เขาชอบกินและเขาจะโตไวมากค่ะ ปุ๋ยที่เราจะใส่ก็จะเป็น แหนค่ะ แหนที่อยู่ในร่องสวนของเราเองค่ะ ไม่ว่าแหนจะเป็นแหนแดงหรือว่า แหนพันธุ์บ้านๆเขาก็จะมีประโยชน์กับต้นพืชของเรามากค่ะ นี่ค่ะคือแหนที่เราช้อนมาได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กันค่ะ เราก็ใส่ ลงไปเลยค่ะ เราจะวางให้รอบโคนต้นเขาเลยค่ะ แหนนี่ก็จะมีธาตุไนโตรเจนสูงมากค่ะ มีธาตุอาหารหลายอย่างเลยค่ะ เขาจะใช้แทนปุ๋ยยูเรียได้เลยค่ะ ปุ๋ยยูเรียนี่ก็จะช่วยให้ต้นยืดโตเร็วค่ะ ในกระถางเราก็ใส่ได้ค่ะ เมื่อเขาย่อยสลาย เวลาเขาแห้งเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับต้นบอนสีเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะต้นที่มีราคาหรือไม่มีราคา ต้นเขาก็จะยืด ยาวออกมาใบจะสวยมากค่ะ เมื่อเขาได้กินอาหารสมบูรณ์ สีเขาก็จะเข้มมากเลยค่ะ เราจะวางแบบนี้ให้ทั่วทุกต้นเลยค่ะ ก็ใช้ได้กับพืชผักก็ใช้ได้ค่ะ เวลาเราจะปลูกผัก แล้วก็โรยเขาบนพื้นดินแล้วเราก็พรวนดินก่อนปลูกค่ะ จะทำให้ดินนั้นร่วนซุยมากค่ะ พืชโตก็จะงอกงามมากค่ะ แหนเขาก็จะช่วยบดบังแสงแดดให้กับต้นบอนสีได้ค่ะ ถ้าแดดร้อนใบของเขาก็จะไหม้ได้ค่ะ นี่เราปลูกกับพื้นดินเราก็ต้องหาอะไรบังแสงแดดให้เขาค่ะ เมื่อแหน่เขาคายน้ำลงมาพื้นเขาก็พื้นหน้าดินเขาก็จะเปียกชุ่ม ก็จะทำให้มีความชุ่มชื่นบอนสีก็จะได้กินน้ำอย่างเต็มที่ค่ะ นี่ค่ะ เราใส่ทั่วทุกต้นเลยค่ะ เขาจะโตเร็วและใบเขาก็จะมีสีสวยมากค่ะ เพราะว่าในแหน่เขาจะมีธาตุอาหารเยอะมากค่ะ เหมือนการใส่ปุ๋ยเลยค่ะ แล้วเขาจะมีความชุ่มชื้นมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ